แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือว่า ในช่วงต้นนะฮะที่อเมริกาเนี่ยมีการผลิตเครื่องบินรบแบบ เอฟ สามสิบห้า ให้แก่ตุรกีแล้วจำนวนหกลำนะครับแต่ว่าอเมริกาเนี่ยแฮปเอาไว้ก่อน แล้วก็ส่งเครื่องบิน เอฟ สามสิบห้า เอ นะครับที่จะให้ตุรกีเนี่ยกลับไม่ให้ ก็ถูกส่งไปประจำการตามฐานทัพอากาศต่างๆตุรกีมองว่าพวกเขาเนี่ยก็เสียผลประโยชน์นะในแง่ของการส่งมอบตัวอากาศยาน เพราะว่าในช่วงเวลานั้นนะครับ เอฟ สามสิบห้า ที่ตุรกีเนี่ยน่าจะได้รับนะครับมันผลิตไปตามโครงสร้างในบล็อกที่ สาม เอฟ ซึ่งมันก็เก่าแล้ว สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผมแจ็ค SNIPER ครับก็มาดูกันต่อครับในประเด็นข่าวที่สองสำหรับวันนี้ฮะ ก็จะเกี่ยวข้อง กับกรณีที่ตุรกีนั้น เคยได้มีการไปเข้าร่วมโครงการ เจ เอส เอฟ ก็เป็นโครงการ Joint Strike Fighter ครับหรือผู้ที่เห็นภาพก็คือว่าโครงการ เอฟ สามสิบห้า นั่นเอง แต่ปรากฏว่าตุรกีต้องโดนอเมริกาขับไล่ออกจากโครงการดังกล่าว ก็คิดว่าในประเด็นนี้ครับท่านผู้ชมหลายท่านเนี่ยคงจะทราบกันดี แต่ที่มันเป็นไฮไลท์ก็คือว่า หลังจากที่ทรัมป์นะครับเข้ารับตำแหน่งเป็นประธานาธิบดีเป็นที่เรียบร้อยแล้วทรัมป์เนี่ยเคยได้มีการประกาศกลางวงเวทีฮะบอกว่าจะมีการขายเครื่องบิน เอฟ สามสิบห้า เอ ให้แก่อินเดีย ซึ่งถ้าดูแล้วว่าอินเดียเนี่ย ก็เคยมีการไปจัดซื้อระบบป้องกันภัยอากาศ เอส สี่ร้อย จากรัสเซียเหมือนกัน แล้วอินเดีย ก็มีโรงงานผลิตอากาศยานรบในฝั่งรัสเซียนั่นก็คือซู สามสิบ หากว่าจะมาเปรียบเทียบกับตุรกีแล้วครับอินเดียเนี่ยหนักข้อมากกว่า เพราะฉะนั้นครับเรื่องนี้ก็เลยต้องโยงมาถึงตุรกีบ้าง ก็เป็นเรื่องปกติฮะเมื่อทรัมป์มีการประกาศซะอย่างนั้นแล้ว จนทำให้ตุรกีเนี่ยอาจจะมองว่าเอ๊ะสงสัยอเมริกาเนี่ยน่าจะลดบทบาท ของตนเองลงไปบ้าง โดยเฉพาะกฎหมายหนึ่งที่มันเคยออกมาในรัฐบาลของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นั่นแหละครับ ก็เป็นกฎหมายเข้าไป sanction พันธมิตรของตนเอง ที่พันธมิตรของตนเองนั้นมีการเข้าไปซื้ออาวุธจากรัสเซีย นั่นก็คือกฎหมายที่เรียกว่า ซี เอ เอ ที เอส เอ เรื่องนี้ครับก็เลยทำให้รัฐบาลของทรัมป์เนี่ยกับ ตุรกีต้องพูดคุยกัน เพราะไม่พูดคุยกันเนี่ยมันจะเกิดความเหลื่อมล้ำกันฮะทำไมทรัมป์เนี่ยให้ค่าแต่อินเดีย แต่ว่าในขณะที่ตุรกีเนี่ยก็เป็นชาตินาโต้นะ หากว่าจะนำมาดูเกรดแล้วน่าจะดีกว่า แต่ถ้าแยกเรื่องของลูกค้าเนี่ยอินเดียน่าจะดีกว่า เพราะว่าอินเดียเนี่ยเป็นคู่ค้าของสหรัฐไปแล้วครับในช่วงทศวรรษนี้เพราะฉะนั้น ก็คงไม่แปลกอะไรนะฮะที่ทรัมป์เนี่ยก็น่าจะให้ค่าอินเดียมากกว่าฮะหลังจากที่เขาเนี่ยก็มีการมาพูดคุยกับ นายกรัฐมนตรีนเรนทราโมดีครับ เหมือนอเมริกาเนี่ยต้องการจะมาขยายตลาดในอินเดียมาก เพราะอินเดียเนี่ยคือผู้ซื้อที่มีกระเป๋าหนักมาก เวลาซื้อทีเนี่ยนะครับก็ถือว่าซื้อเยอะเหมือนกัน แต่ว่าตุรกีก็ไม่ได้น้อยหน้านะ ตุรกีเนี่ยเวลาเขาจะซื้อเครื่องบินขับไล่เขาก็ซื้อกันเป็นร้อยลำเหมือนกัน มันก็เลยทำให้ประธานาธิบดีที่มาจากทั้งสองชาตินี้ครับต้องพูดคุยกันนะฮะ จนกระทั่งมันก็เลยมีกระแสข่าววงใน ที่ต้องการบ่งบอกว่าทั้งประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำของสหรัฐได้มีการมาสนทนาทางโทรศัพท์ เมื่อเร็วๆนี้ครับกับประธานาธิบดีเรเซป ตายิปแอร์โดกันผู้นำของตุรกี การสนทนาดังกล่าวนั้นก็ต้องการมาเน้นความแก้ไขความไม่แน่นอนในระยะยาวที่เกี่ยวข้องกับความมีส่วนร่วมของตุรกีต่อโครงการเครื่องบินรบ เอฟ สามสิบห้า เพราะว่าณขณะนี้ก็ต้องยอมรับว่ายังคงมืดมนฮะสำหรับตุรกี เพราะฉะนั้นการหารือเนี่ยนะฮะซึ่งเกิดจากการแลกเปลี่ยนในเชิงของการทูตนะครับหลายครั้งที่ผ่านมา รวมถึงการเดินทางไปยังกรุงวอชิงตันดีซีครับเมื่อเร็วๆนี้ของนายฮาคานฟิดานรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศตุรกี ก็มีวัตถุประสงค์เพื่อต้องการมาหารือที่เกี่ยวข้องกับโครงการ เจ เอส เอฟ แล้วก็ต้องการไปสำรวจช่องทางในการเข้ามาปรองดองกันอีกครั้งหนึ่ง แม้ว่าจะยังไม่ได้มีการเปิดเผยเวลาในการพูดคุยกันนะครับอย่างแน่นอน แต่ก็เป็นการต่อยอดจากกรณีที่ผู้แทนของทรัมป์นะครับก็คือนายสตีฟวิชคอนก็ได้มีโอกาสมาพบกับผู้นำตุรกี เพื่อต้องการมาวางรากฐานการเจรจารอบใหม่ฮะแต่ว่าการมาของผู้แทนสหรัฐนะครับก็เหมือนเป็นการมาโยนหินถามทางก่อนว่าแนวทางแบบเนี้ยคุณจะยอมรับได้ไหมนะครับก่อนที่ทรัมป์กับแอร์โดกันเนี่ยจะมีการเข้ามาพูดคุยกันนะฮะทีนี้หัวใจสำคัญของการสนทนาครั้งนั้นเนี่ยนะครับท่านผู้ชมตุรกีเนี่ยเขาก็ต้องการครับอยากจะหวนกลับคืนมาในโครงการ เอฟ สามสิบห้า อีกครั้งหนึ่ง แต่กันนั้นเองหากว่าหวนกลับมาไม่ได้ เขาก็มาขอเงินชดเชยครับที่ประเทศของเขาเนี่ยเคยได้มีการลงทุนในโครงการดังกล่าว โดยมูลค่าการลงทุนสูงถึง หนึ่งจุดสี่ พันล้านดอลลาร์สหรัฐ ตุรกีเนี่ยก็ถือว่ามีช้อยอยู่สองทางเลือกครับ หากว่าคุณไม่ให้เราเข้าร่วมเอาเงินเราคืนมา หนึ่งจุดสี่ ก็เพราะว่าตุรกีนั้นณขณะนี้ท่านผู้ชมเขาก็มีโครงการพัฒนาเครื่องบินขับไล่ล่องหนของตนเองเหมือนกันนะฮะ ก็เป็นอากาศยานในเจนห้าที่มีชื่อว่าคาน ก็ได้รับอิทธิพลนะครับมาจาก เอฟ สามสิบห้า นี่แหละ เพราะตุรกีเนี่ยก็มีการเข้าไปเรียนรู้บางอย่างมาบ้าง แต่ว่าการพัฒนาโครงการของตุรกีเนี่ยนะครับ ก็ยังคงไปพึ่งพาบริษัทชั้นนำในยุโรป นั่นก็คือ บี เอ อี System ฮะ มีส่วนช่วยในการพัฒนา แต่ว่าโครงการเครื่องบินคานของตุรกีนั้นก็ยังคงไปพึ่งพาเครื่องยนต์ที่ผลิตในสหรัฐก็คือบริษัท General Electric เอฟ หนึ่งหนึ่งศูนย์ ก็เป็นเครื่องยนต์ที่ใช้งานใน เอฟ สิบหก ฝูงบินของตุรกีเนี่ยนะครับ ก็ยังคงมีใช้การอยู่ แต่ว่าการออกแบบรูปลักษณ์เนี่ยก็บอกว่ามาในรูปแบบ stealth ครับ ช่องเก็บอาวุธก็คล้ายคลึงกับ เอฟ สามสิบห้า แต่รูปร่างหน้าตาก็ไม่ได้เหมือนซะทีเดียวฮะ แต่ว่าในอนาคตข้างหน้านะครับ ตุรกีเนี่ยก็ไม่ได้ไปพึ่งพาเครื่องยนต์ของสหรัฐอเมริกาทั้งหมดนะฮะ เพราะเขาเนี่ยก็ต้องเรียนรู้เหมือนกัน เขาก็อยากจะนำเครื่องยนต์มาต่อยอดครับ ผลิตเป็นเครื่องยนต์ของตนเอง ภายใต้การออกแบบที่มาจากบริษัท ที อาร์ Motor และในไม่ช้าหากว่าการออกแบบเครื่องยนต์เนี่ยมันสำเร็จครับ ก็จะนำเอาเครื่องยนต์ที่ผลิตภายในประเทศ มาติดตั้งบนเครื่องบิน stealth ก็คือรุ่นคานของตุรกีต่อไป แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือว่าในช่วงต้นนะฮะที่อเมริกาเนี่ยมีการผลิตเครื่องบินรบแบบ เอฟ สามสิบห้า ให้แก่ตุรกีแล้วจำนวน หก ลำนะครับ แต่ว่าอเมริกาเนี่ยแฮปเอาไว้ก่อน แล้วก็ส่งเครื่องบิน เอฟ สามสิบห้า เอ นะครับที่จะให้ตุรกีเนี่ยกลับไม่ให้ ก็ถูกส่งไปประจำการตามฐานทัพอากาศต่างๆ ตุรกีมองว่าพวกเขาเนี่ยก็เสียผลประโยชน์นะในแง่ของการส่งมอบตัวอากาศยาน เพราะว่าในช่วงเวลานั้นนะครับ เอฟ สามสิบห้า ที่ตุรกีเนี่ยน่าจะได้รับนะครับ มันผลิตไปตามโครงสร้างในบล็อกที่ สาม เอฟ ซึ่งมันก็เก่าแล้ว แต่ถ้าหากว่าในบล็อกปัจจุบันเนี่ยน่าจะเป็นในบล็อกที่ สี่ แล้วครับ แล้วก็บล็อกในอนาคตก็คือบล็อกที่ ห้า นั่นเอง